สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์นัน Master Coach เอ็น แอล พี บทสวดมนต์ เงินไหลมาเทมา จากอับบราฮัมฮิก ฉันรู้สึกได้ถึงสายธารแห่งความมั่งคั่งหลั่งไหลเข้ามาหาฉัน เพราะสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นกับฉัน เริ่มปรากฏแล้ว ดังนั้นฉันรู้ว่าไวเบรชั่นของฉันเกี่ยวกับเงินกำลังดีขึ้น และมันจะดีขึ้นเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุด และมันจะเป็นเรื่องสนุกสำหรับฉันในทุกวันที่เห็นหลักฐานที่เปลี่ยนไปว่าฉันกำลังสูดลมหายใจเข้าออก อยู่ในเส้นทางของความมั่งคั่ง และฉันยอมรับว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของการสร้างนั้นเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้ว ก่อนที่มันจะปรากฏในโลกของกายภาพ ดังนั้นมันโอเคที่เงินที่เงินอาจไม่ได้ลอยมาในมือของฉันทันที ณ ตอนนี้ แต่ฉันสามารถอดทน ฉันได้เรียนรู้ที่จะสงบใจ ฉันโอเคที่จะรอสิ่งนี้ และฉันรู้สึกได้จริงๆว่าความใจร้อนของฉันได้เปลี่ยนเป็นความตื่นเต้นบ้างแล้ว มันน่าตื่นเต้นที่จะเห็นหนทางที่จักรวาลกำลังเผยออกมาให้ฉันซึ่งเป็นหนทางที่มีความหมาย ที่ฉันรับรู้ได้ว่าพลังงานของตัวเองกำลังยกระดับขึ้น และฉันสามารถรู้สึกได้ถึงคำพูดที่ฉันมีกับตัวเอง ประสบการณ์ของฉัน ฉันรู้ว่าฉันมีคุณค่าและคู่ควรกับมัน ฉันไม่มีข้อสงสัยใดใด แม้ตอนนี้ไวเบรชั่นของฉันอาจไม่ค่อยดีนิดหน่อย แต่ฉันรู้สึกว่าการพูดคุยกับตัวเองแบบนี้จะทำให้ไวเบรชั่นของฉันอยู่ในระนาบเดียวกัน อยู่ในที่เดียวกันกับตัวตนที่แท้จริงของฉัน ฉันเข้าใจดีว่างานของฉันคือหนทางสู่อารมณ์ดี มันไม่ใช่การเดินออกไปค้นหาทางเงิน มันไม่ใช่การค้นหาวอร์เท็กซ์ที่ทำให้เงินไหลเข้ามา แต่ฉันไม่ต้องการวอร์เท็กซ์เพียงวอร์เท็กซ์เดียว ฉันต้องการวอร์เท็กซ์มากมายให้เปิดรับฉัน ฉันต้องการเป็นจุดศูนย์รวมของเงินจำนวนมหาศาล เริ่มที่จะไหลเข้าสู่ประสบการณ์ของฉัน ฉันกระตุ้นจินตนาการของตัวเอง และมันไม่มีที่สิ้นสุดเลย ในสิ่งที่ฉันกระทำกับสายธารแห่งการเงิน มันสนุกมากๆ ฉันรักความคิดที่ฉันกำลังเล่นเกมการใช้จ่ายเงิน ฉันรักความรู้สึกที่มีเงินอยู่เต็มกระเป๋า ฉันรักความรู้สึกแบบนี้ที่ส่งออกไปยังจักรวาล ฉันรักสถานการณ์การเงินที่ฉันได้ประโยชน์ และฉันรักสถานการณ์การเงินที่ฉันได้ประโยชน์ ที่ฉันสร้างสิ่งหนึ่งเพื่อนำไปทำอีกสิ่งหนึ่ง หรือซื้อสิ่งหนึ่งและนำกลับไปกลับบ้าน สิ่งที่เหนือกว่าสิ่งนั้นคือฉันสนุกสนานกับความรู้สึกอิสระ และมันน่าสนใจที่เมื่อฉันรู้สึกอิสระณเวลานี้ แต่ตอนนี้เงินของฉันจะมีไม่มาก แต่ฉันได้อยู่หนทางการฝึกทลายอารมณ์ด้านลบ ฉันสามารถรู้สึกได้ว่าฉันฝึกฝน ไวเบรชั่น ให้อยู่ด้านบวกมากขึ้น และฉันได้เข้าใจมากขึ้นอาจเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นั้นแล้ว ฉันเต็มใจที่จะเล่นเกมนี้ มันทำให้ฉันมีความสุข ฉันเบิกบานที่ได้เล่นเกมนี้ การเล่นเกมนี้คือการใช้ชีวิตแก่ตนเอง และฉันสามารถเล่นมันทั้งวัน จะดีแค่ไหนนะที่ฉันมีสิ่งนั้น มันจะดีแค่ไหนนะที่ฉันมีสิ่งนี้ ฉันรู้สึกซาบซึ้งมากกับความมั่งคั่งที่หลั่งไหลเข้าประสบการณ์ของตัวเอง มันมีความมั่งคั่งมากมายหลายทางที่หลั่งไหลเข้ามาหาฉัน ฉันมีความมั่งคั่งของความกระจ่างชัดเจน ฉันมีความมั่งคั่งของความแข็งแกร่ง ฉันมีความมั่งคั่งของสุขภาพที่แข็งแรง ฉันมีความมั่งคั่งของเพื่อน ฉันมีความมั่งคั่งของสิ่งต่างๆมากมาย และตอนนี้จักรวาลให้ความมั่งคั่งของเงินกับฉัน ความมั่งคั่งที่ฉันจะตรวจสอบตัวเอง ฉันอยู่แนวเดียวกับสิ่งที่ฉันต้องการ และมันเป็นเรื่องจริงว่าไม่มีอะไรที่จะเป็นไปไม่ได้ ทำไม่ได้ หรือมีไม่ได้ นี่คือสิ่งที่ฉันต้องการที่สุด ฉันบอกจักรวาลว่าฉันต้องการการตอบรับว่าไม่มีอะไรที่ฉันเป็นไปไม่ได้ ทำไม่ได้ หรือมีไม่ได้ ฉันต้องการที่สุด ฉันบอกจักรวาลว่าฉันต้องการตอบรับว่าไม่มีอะไรที่ฉันเป็นไปไม่ได้ ทำไม่ได้ หรือมีไม่ได้ และเรื่องเงินก็ใช่ ฉันสามารถรู้สึกได้ว่าเงินกำลังเดินทางมาหาฉัน และฉันซาบซึ้งในสิ่งนี้ แม้มันจะเพิ่งเริ่มไหลเข้ามา ฉันภูมิใจในตัวเอง ในสิ่งที่ฉันฝึกฝนมา ฉันตื่นเต้นที่จะดีขึ้นและมีความสุขในจุดที่ฉันยืน ฉันทำได้ทีเดียว ฉันมาไกลมาก ฉันภูมิใจในจุดที่ฉันยืน ฉันภูมิใจในจุดที่ฉันยืนอยู่ ฉันรู้ว่าจักรวาลเห็นฉันในแบบที่ฉันเป็น ฉันสามารถฟังบทความนี้และเวลาไหนก็ได้ที่ต้องการ ฉันจะฝึกฝนตามบทความนี้ให้มากขึ้น เพราะมันรู้สึกดีมาก ความจริงแล้วเมื่อมีบทความนี้ แม้เงินจะไหลเข้าหรือไม่ในตอนนี้ มันก็ไม่สำคัญสำหรับฉัน เพราะฉันรู้ว่ามันกำลังมา ฉันไม่แม้แต่สงสัยและตั้งคำถามว่ามันจะมาไหม ฉันไม่แม้แต่จะหวังหรือเชื่อว่ามันจะมา แต่ฉันรู้ว่ามันจะมา มันเป็นเรื่องของเวลาหรือเปล่า ไม่ มันไม่ใช่เรื่องของเวลา มันเป็นเรื่องของการที่ฉันอยู่แนวเดียวกันกับสิ่งที่ฉันต้องการมัน โอเค ที่ฉันต้องการมัน เวลาสถานที่ความเป็นจริง ทำให้ฉันเข้าใจกระจ่างแจ้ง ฉันปล่อยจรวดแห่งความปรารถนาออกไปหลายครั้ง และมันยังกระตุ้นภายในตัวฉัน พลังต้นกำเนิด และตัวตนภายใน พยายามบอกฉันว่า มาทางนี้สิ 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 และฉันสามารถบอกสิ่งที่ฉันคิดในตอนนี้ได้ว่า ฉันได้มาทางนี้แล้ว และไวเบรชั่นของฉันอยู่ในทางนี้ และตอนนี้ปล่อยให้เงินหลั่งไหลเข้ามาได้เลย ปล่อยให้เงินหลั่งไหลเข้ามาได้เลย ขอบคุณ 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 อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้เป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ